สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในกับ Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับ การสลับวันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ ซึ่งเป็นของ วันที่ 3 แล้วสำหรับกิจกรรมนี้ ไม่มีอะไร <laughs> เดินไปแล้วเปิดและปิด เฮ้ย <laughs> อันไหนแล้วเนี่ยทีนี้ ตัวแรก ตึ๊ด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  อย่างนี้เหรอ เอาไม่เห็นซะด้วย ปึ๊บ อ๋อ ก็แค่นี้เองนี่ <laughs> มันมีอะไรปกติแล้วเนี่ย นึกว่าจะมีอะไรยากกว่านี้ซะอีก อ่ะ อันนี้ล่ะ อู้ ตุ๊ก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 อ่ะ ไม่ถูกนี่ว่ะ เว้ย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  อ่ะ เราทำอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย อย่างนี้นี่เอง ถือว่าใช้ฟุ่มเฟือยอยู่แค่ตานี้ <laughs> เราต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อนเหรอ แล้วลุยนี้ก่อนเลย เทเลพอร์ต ไป จิ้มครับ โอเค จัดไป พิว เย้ย อย่าเข้ามา ต่อไป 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 ตรงนี้ เรียบร้อย ตรงนู้น เย้ย ขอพลังหน่อย นี่ อ้าว ไม่แตก อ้าว นี่ หน่อย ฟังยากฟังเย็น อีกจุดหนึ่งเหรอ อ๋อนั่นไง ต้องสู้สินะเนี่ย บูม อ้าวไม่ใช่ ปึ๊บ ขอโทษนะน้องนี่เน่ นี่เน่นี่เน่ เรียบร้อยครบแล้ว ตรงนี้คืออ๋อเนื้อเรื่อง ไปเฮ้ยได้เพชรวันนี้ไปเลยแล้วกันเนื้อเรื่อง นำทางเฮ้ยอยู่ไกลนะเนี่ย ใต้น้ำซะด้วย โอเคเดี๋ยวโดดจุ๋มไปละกัน ไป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  เอออ้าวกดไม่ทันเลย ว่าจะร่อนไปซะหน่อย ต่ำ ยาฮูให้ทำอะไรเนี่ย ไปเลย พิวพิว พิว
見ろ、
พิว
あれが王冠を作るための材料だよな。拾いに行こうぜ。
このくらいで足りそうだ。
นี่ขอพลังของเจ้าหน่อย
僕が思った通り、あなたたちのセンスはやっぱりいいね。
อะไรอ่ะ
うわあ、あれが水中遺跡の。
อาณาจักรของชายเหรอ เข้าไปครับได้เพชร เอาทีมไหนไปเนี่ย ทีมเดิมแล้วกัน มาเลยมาเลยไม่กลัว ว้าว ในเรื่องกิจกรรมนี้
これがフレミネが見つけた水中遺跡なのか？
พอๆกับ quest โลกเลยนะเนี่ย โบราณใต้น้ำอ๋อเฟอร์มิเนตหรอเจอที่เจองั้นเหรอ
確かに大きいけど、思ってたのとちょっと違うぞ。
ดูงดงามและแตกต่างกว่าที่คิด ไม่ใช่โบราณสถานใต้น้ำแต่คืออาณาจักรเหรอ อาณาจักร อิมน้ำต่างหาก
わかってるぞ。けど。
ごめんなさい。ちょっと飾り付けをしようかと考えたこともあるけど。
นี่เอง
おいおい。
つまり旅人は。
おいらをなめるなよ。足を引っ張っ、おっほん。若き勇者たちよ。
เหล่าผู้วายชนทุกท่านนี่คือไพมอน <laughs> เทพีผู้ปกครองสถาบันแห่งนี้ทุกท่านมาที่แห่งนี้เพื่อสิ่งใด
おいらはこの地を守る。
<laughs> ดูเล่นสิ
女神様、
ท่านเทพี
私たちは
พวกเราเป็นสหายขององค์ชาย
王子トロクシーの仲間。
เรามาที่นี่เพื่อช่วยตามหาเกียรติยศที่สูญหาย
王子の失った栄光を取り戻
おお、
อ๋อเกียรติยศงั้นเหรอ
失った栄光。
เล่นอะไรกันเนี่ย
え？
うん。
เล่นนอกบทเหรอ
なんてない。これが女神の試練だぞ。ならば
น่ารักจังน้องๆเล่นอะไรกัน
女神の褒美を。そしてこちらの王子。この女神がお前に。
女神様の祝福に感謝。
僕もだ。これが伝説の
โอ้เทพีไพมอนนี่ยอดเยี่ยมที่สุด
女神の加護なのか。
ふふん。
เลย <chuckles>
勇者。
ฮะ อะไรอ่ะ สู้น้องเหรอ
勇者たち気をつけろ。今襲ってきたのは
เอ้ยจะบอก
水上王国を占拠した悪い
อะไรไม่รู้ว่า แหลกไปซะ
こいつらは
กลางอาเขต
深海ヒルチャールだ。もっと
天道、ここにあり。
อืม เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ อืมอือฮึ
悪い奴らがまた来ました。王子殿下、あなたの仇敵を懲らしめてやりましょう。
ตัวถีนี่อะไรเนี่ยเอออ๋อน้องโอ้น้องโคตรแรง อืม ไปไป อืมลูดจับลูดจับลูดลูดไปซะแหลกไปซะแหลกไปซะ
まただ。
โอ้
今回は深海のヒルチャール王者だ。
ไป
怖がらないで。今の王子殿下の前では、たとえ深海のヒルチャールの神であっても、やられるのを待つしかできないわ。
ไปไปไป อืม ไปซะ เสร็จแล้วเหรอ แค่นี้นะ
そうよ、王冠が必要だとも。
โอเค
旅人と女神だ。
จุดนี้ผมขอจะไม่อธิบายนะครับแต่จะ speedrun ตรงเนื้อ
大丈夫ですよ。
みんなには手間。
เรื่องไปหน่อยเพื่อเก็บเพชรกัน
でもトルクシーがあんなに
本物の王子みたいだった。
フレミネさん。
องค์ชายตัวจริงซะด้วย
ええ。
まず拠点に戻
戻ったらオイラ
อ๋อมีวาดรูปซะด้วย จบแล้วเหรอ
ジュリア夫人、フレミネ、先、おい、分かってるならわざわざ言わなくてもいい
อืม <chuckles> เก็บไว้รู้คนเดียวได้ไม่ต้องพูดออกมา
んだぞ。
<chuckles>
<laughs> わかったわ。
ปั่นกันจังเลยนะสองคนนี้
じゃあ今日の物語は幾多の困難を乗り越えて、
อา
王子と勇者たちは
เอ้ยชอบวาดอย่างสวย
ようやくそこで仲間の妖精パイモンがみんなに
やったー、女神の登場だ。
อืม
女神の栄光を手に入れ、王子と勇者。
ああ、王冠が。
いや、王冠はそこにあった。
น่ารักจังเลยอะ
おお、わあ、
<chuckles>
ありがとう。かわいい子。
รู้เรื่องด้วย
きっとそうだぞ、ジュリア夫人。
มันมีชีวิตจริงเหรอเนี่ย
ありがとう、女神様。
มันเหมือนกับหุ่นเฉยๆเลยนะเนี่ย
一日あれば十分です。
ありがとう。じゃあ最後の冒険はまた2日後にじゃあまた2日後に会いましょう。かわいい仲間たち。
โอเคจ้ะไว้เจอกัน
うん。
夫人は帰ったし、オイラたちも。
うん。ちょっと街に行って王冠の台座を。
จริงจังเลยนะ
そうだな。
<chuckles>
フレミネは
多分。
なんだなんだ。
น้องมีปมอะไร
その。
おい、
え、僕、
หน้าแดง
顔が赤く。
เลิกแย่ได้แล้ว <laughs>
うん。
อ๋อสรุปคือ
ありがとう。
quest นี้คือไปทำภาพวาดทำเนื้อเรื่องงี้เหรอ
わかった。
แล้วก็พยายามเหมือนพูดคุยกับฟามิเน่ป่ะ
僕は、窮地に陥った人に、美しいものや奇跡を。
เปิดใจคุณได้นะครับ ว้าว ว้าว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  นี่คือ quest อันไหนเนี่ย อ๋อ ซิมโฟนี ซิมโฟนีทั้งสอง part ลุยกันเลยงั้น teleport ไว้ได้เลยปะ ไป โอ้ ได้30เพชรแล้วด้วย มันคือท้าทายอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร เราไม่ค่อยชอบ combo ท่าเท่าไหร่ เราชอบพลังดิบ มานี่ ไม่กลัวหรอกมาเลย จี๊บจี๊บ เมียติใส่หมดเลย Come on ทุกๆ5วิยังใช้ปล่อยกระแสน้ำร้อนหมด3ครั้ง โอเค เราไม่ผสมธาตุอยู่แล้ว
新しい実験難攻不落。天道万象。
อย่าอยู่เลย อ้าว ไม่ติดคริ
あれれ、お客さんが行け。
โอ้ ไป จับลูด จับลูด จับรูด จับลูด
あなたも一緒に
อืม
一緒に踊りましょう。あなたも一緒に踊りたい
天理チョーク。
一緒に踊り。
ตูม ตูม
はっ、好き。属性を見下ろさん。
ต้องแก้ไม่ได้เท่าไหร่นะ ลืมละ อ๋อ มา
あなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。あなたも一緒に踊りたいの？
岩山八。
一緒に踊りましょう。
มา มา เตือนมารัวๆ ผมใส่ไม่ยั้งครับ
あなたも一緒に踊り。
กลางอาเขต อ๋อ ในเวลาที่จำกัดใช่ไหม ทำให้ได้ปริมาณที่ต้องการ
お客さんが来た。
あなたも一緒に踊りたいの？
属性を見下ろさん。これで
ไป
これであなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。あなたも一緒に踊り。
ไปซะ6วิสุดท้าย6วิสุดท้าย เอ้ามา ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆจบแล้วอันนึง ไอตัวแรกเสร็จแล้ว ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ผ่านไหมโอ้ยชิล อันนี้ล่ะ ต่อไปอันนี้ต่อ ลุยครับ ที่เดิมด้วย พอดก่อนเผื่อไม่ใช่ โอเคฉากที่2เอาทีมเดิมละกัน เล่นแบบระดับง่ายก่อน เน้นผ่านไม่เน้นยาก <laughs> โอ้ย ชอบรัวๆอย่างนี้มาก
礼をわきまえぬ虫けらが。
ไอ้ อย่าอยู่เลย
難攻不落。天へと前。これで、これで。もっと泣きわめけ。
อืม
天道万象。
อืม
無駄だ。いえ。と属性を見下ろさん。これで、これで、
จับรูดไปครับ
これで、
โอ้ยงี้ง่ายเลยแบบนี้
これで。
6,000แล้ว
いや。
มา มา
これで、
มา
これで、
มา
礼をわきまえぬ虫けらが。
อ๋อไม่โดน
岩山八九。天へと前。
มา อีตัวก็มาจับลูดให้หมดครับ
これで、これで、と雑魚ども。
อืม
難攻不落。いや。
อืมหายไปซะ
これで、これで、
มา
これで、せい。岩山八九。風よ。
มา
これで。
อ่าฮะโห ชิลเลย อย่างชิล น่าจะหมดแล้วใช่ไหม เออ น่าจะหมดแล้วแหละ วันนี้มาสรุปกันหน่อยจะได้เพชรเท่าไหร่ จากฉากแรกก่อนเลย 40 40 เออ เราได้จากเนื้อเรื่องอีก 30 นี่ 80 โอ้ย 160 แล้วเหรอ นี่เท่าไหร่ โอ้โห อีก 60 อีก 60 เยอะนะเนี่ย เนื้อเรื่องที่ได้อีกตั้ง 30 เนี่ย อันนี้ยังไม่หมด นี่หมดแล้ว ต่อไปก็นี่ ได้เงินอีก อุ้ย อีกนิดนึงจะได้น้องแล้ว อีกนิดเดียวจะได้น้อง ว้าย จบแล้ว มีได้อะไรอีกไหมเนี่ย ว้าว ลืมทำเป็นพาร์ทเลย สำหรับ part ที่ 3 นี้นะครับ กิจกรรมวันที่ 3 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย
Do you remember when we were through the night on a in.